นะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะคะ ในงามบุปผาสกุณาเวอร์ชันละครค่ะ ซึ่งชื่อทั้งหลายก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากในเวอร์ชันนิยายต้นฉบับเยอะมากเลย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ยกเว้นชื่อของพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะยังคงเป็นชื่อเดิม แต่ว่าเรื่องราวทั้งหลายแตกต่างหมดเลยนะคะ ทีนี้มีตัวละครนะคะ หลายๆตัวที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นคือลู่เกิงซุนหรือว่าเสี่ยวซุนของมูตันนั่นเองค่ะ ก็เป็นสาวนะคะคนที่สี่ของกลุ่ม ซึ่งก็เข้ามาตอนนี้ชนะใจเซิงอี้ได้แล้ว แล้วก็ทางด้านจู้ฝูด้วยนะคะสำหรับแอดวานแล้วค่อนข้างเอ็นดูจู้ฝู <laughs> เพราะว่าจู้ฝูนี่ลุยตลอดเลยนะคะแหมมีพร้อมบวกตลอดเป็นคนหนึ่งที่มีความจริงใจมากๆเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าน่าจะดีเนาะเพราะว่าในภาพโปรโมทนะคะไอ้ที่เป็นโปสเตอร์